ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นคลิป unbox ของสร้อยข้อมือนะคะ วันนี้จะเป็นสร้อยข้อมือของ Louis นะคะ Louis Vuitton เนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นรุ่น Iconic นะคะ จะเป็นสายสร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก็กล่องของเขาจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็จะผูกโบมาให้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ซองนี้กันก่อนนะคะ เวลาที่เราจ่ายเงินรูดบัตรหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย เขาก็จะมีเป็นซองใบเสร็จแบบนี้ให้นะคะ ก็ของ Louis เนี่ยจะไม่ได้มีเป็นใบเสร็จแบบกระดาษ A4 ให้นะคะ ก็คือจะเป็นใบเสร็จแบบนี้เลยนะคะ ใบเดียวนะคะ ก็ อันนี้ตั๊กก็ขอให้เขาส่ง copy ใบเสร็จนะคะส่งให้ทางเมลอีกทีหนึ่งเนาะ เผื่อมันหายหรือว่าจืดจางอะไรก็แล้วแต่เราจะได้มี copy ไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่กล่องเลยนะคะ อันนี้ก็น้องจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆน่ารักนะคะ ก็ตามสไตล์ค่ะโบเขาก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มี เป็นตัวแบรนด์นะคะ แล้วก็กล่องก็คือจะเป็นสีส้มๆน้ำตาลอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบเป็นชิ้นเล็กๆ หรือกระเป๋าตังค์ชิ้นเล็กเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ เป็นคล้ายๆลิ้นชักแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะคะ ด้านในก็คือจะมีเป็นแท็กนะคะ แท็กก็จะมีเป็นตัวบาร์โค้ดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแท็กสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้นะคะบาร์โค้ดก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ เขาก็ให้มาในกล่องนะคะ แล้วก็จะมีเป็นป้ายสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวสร้อยนะคะก็คือจะอยู่ในถุงนี้นะคะ ถุงนี้นะคะจะมีเป็นเนื้อผ้าจะเป็นแบบคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรกำมะหยี่หรือผ้าสักหลาดหรือ something แต่ว่าจะเป็นผ้าแบบนุ่มๆนะคะ ก็น้องก็จะอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นแบบ จะเป็นสร้อยสีทอง แต่ว่าจะไม่ใช่พวกทอง 18K นะคะ อันนี้จะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่ว่าก็คือ จะแบบว่ามีความเงา มีความแบบ สวยเหมือนกันในอารมณ์แบบสร้อยสีทองอะค่ะ แล้วก็ตัวจิวเวลรี่ของเขาตัวนี้จะเป็นของ swarovski นะคะ นะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นแบบสวยตะโกนค่ะ ทุกคนก็คือแบบตะโกนว่า LV นะคะ ก็คือแบบ ใส่แล้วรู้เลยว่าเนี่ยสาวก LV อย่างนี้นะคะ ก็ชอบที่มันใส่เส้นเดียว แล้วก็แบบเวลาใส่เนี่ยก็จะดูแบบคุณหนูดูประกาย แล้วก็แบบตะโกนไปเลยค่ะ <laughs> ให้คนอื่นรู้ว่าเนี่ยคือ LV นะคะ <laughs> ล้อเล่นนะคะ แต่ว่าก็คือชอบดีไซน์จริงๆนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือจะมีแท็กนะคะ นี่ก็จะมีเป็นชื่อแบรนด์ของเขานะคะ แล้วก็ ของเขาเนี่ยก็คือจะแบบว่า SA เนี่ยจะแนะนำว่าให้ใส่แบบหลวมๆนะคะ เขาก็จะแบบห้อยๆลงมานิดนึง คือไม่ต้องใส่ให้แบบติดข้อมือนะคะ ใส่แบบปล่อยๆนิดนึง อันนี้ก็คือจะเป็นสไตล์ที่แบบ PSA เขาแนะนำมานะคะ แล้วก็อันนี้ลืมแจ้งอันนี้ได้ที่พารากอนนะคะ เพราะว่าไปที่ไอคอนสยามแล้วก็พี่เขาเนี่ยเช็คให้บอกว่ามีแค่4เส้นเท่านั้นนะคะ ซึ่งอยู่ที่พารากอนนะคะ เราก็แบบรีบเลยนะคะ รีบไปรับน้องนะคะ แล้วก็ด้านหลังด้านแบบข้างหลังนะคะ ก็จะมีแบบคำว่า Louis Vuitton ตรงนี้นะคะ เหมือนกันนะคะ ตรงตัวฐานแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะเนาะมาต่อแล้วก็แบบ PSA ก็คือมีพี่แบบ SA ที่รู้จักนะคะ ก็ บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปรับเย็นนี้นะคะ ยังไงช่วยดูให้หน่อย แล้วก็เราก็รีบไปรับเลย เพราะว่ารุ่นนี้ก็แบบในเว็บก็คือแบบหายากมาก ในช็อปก็คือหายากมาก ซึ่งแบบได้น้องมาครอบครองคือแบบดีใจมากนะคะ ซึ่งตัวนี้คือแบบ เราอะใส่นาฬิกาสีทองอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็เลยเอาตัวเนี้ยมาใส่กับอีกข้อมือนึงเป็นสีทองคู่กันคิดว่าเป็นแบบ เครื่องประดับที่โอเคเลยนะคะ แล้วก็ที่เราได้มาวันนั้นคือจะเป็นถุงใหญ่เพราะว่าถุงเล็กหมด ซึ่งแบบ โอเวอร์มากนะคะ คือแบบกล่องน้องแบบเล็กๆน่ารักแต่แบบถุงใหญ่มาก ค่ะ ก็อันนี้คือถุงที่ได้มาแล้วนะคะ แล้วก็กล่องที่น้องได้มานะคะ ก็คืออันเล็กมาก แต่คือใดๆก็คือน้องน่ารักมากนะคะ ป้ายยาเชียร์ทุกคนค่ะ